วัสดีตอนเย็นเด้อ มื้อนี้เฮากะสิเว้าภาษาอีสานละกัน บ่ได้เว้าโดนก็คือสิสำเนียงเสียอยู่ดอกเนาะ วันนี้นะครับก็มาแบบว่ามาเว้า 3-4 วันนี้ที่บ่สำบาย แบบบ่ฮู้เป็นหยัง แบบบ่สบายเฉยเลย แล้วประเด็นคือ ผมปวดแบบไมเกรนเว้ย แบบปวดคักๆ เลย แบบปวดแบบโคตรปวดเลย บ่ไหวเลยอะ แล้วผมปวดวันหยัง วันศุกร์ ซึ่งมันเป็นวันหยัง วันสอบเว้ย แบบวันสอบ อะโหล วิชาแรกคือหยังฮู้ก่อ ติดภาษาเหนือเรียบร้อย ฮู้บ่ คือมันคือหยังวะ มันคือวิชาเลขคณิตเว้ย แบบโอ้ บ่ไหวเลย แบบคิดบ่ออก แล้วสรุปผ่านเฉย แบบผ่านได้จั่งใดวะ <laughs> ผ่านคณิตได้จั่งใดวะ แบบแม่ง คือแบบสมการสแควร์รูทสามสี่ชั้น อะโหล คนเรามันจะจั่งใดวะ อ้าย บอกแน่ครับ <laughs> แล้วผมปวดไมเกรนใช่ไหม คือแบบว่า ก็กลับบ้านเว้ย ก็คือเมือเฮือน เมือเฮือนมาแบบพักผ่อน น้องมาครับ ผมกะนอนเล่นอยู่แบบแพ้สังขาร <laughs> นอนเล่นอยู่เฮือน บัดนี้น้องมาก็แบบคุยเล่นกับน้องนิดนึง แล้วผมบ่ไหวเว้ย คือแบบปวดหัวคัก แบบปวดบ่ไหว แบบตากะแพ้รังสีแหม แล้วก็สว่างเสียเหลือเกินรอบๆ น่ะ ผมก็เลยแบบปวดตามากๆ มื้อนั้นผมก็เลยไข้ขึ้นตั้งแต่คาบ 5 ยอดเที่ยงคืนตี 1 ไข้บ่ลงเลย จนว่าวันเสาร์เที่ยงๆ ไข้ผมก็ลงแบบไปไม่กี่องศา แล้วแบบผมบ่ไหวอะ ก็เลยนะครับผมก็พักผ่อนกินยา คือผมแบบอัดยาไปหลายเม็ดมาก แต่ว่าช่วยบ่ไหวเลยอะ แบบมันบ่ไหวเลยอะ คือยามันควรออกฤทธิ์แบบ 4 ชั่วโมงบ่ แต่แบบว่ามันออกชั่วโมงเดียวแหม แล้วมันปวดอะ มันปวดคัก แบบปวดบ่ไหวอะ แล้วแบบแดดกะจ้า แล้วก็แบบมีจังหวะออกไปซื้อของแหม โอ้ย บ่ไหวเลย ตาแบบบ่ไหว แบบตาสิฮ้องไห้ดอก <laughs> แล้วทีนี้นะผมวันอาทิตย์มา ไข้มันก็เซา แต่ว่ามันบ่ปวด หายปวดแบบไมเกรนแหม วันจันทร์ผมก็หยุด ผมก็หยุดแบบหยุดลาครู บิด หยุดหนีครู สรุปเป็นจั่งใด สรุปครับ วันอังคารมาก็คือยังบ่หาย วันจันทร์ก็บ่หาย วันอังคารวันนี้ก็คือผมก็ทรมานนิดหน่อย เพราะว่ามันปวดหัวแบบตุบๆ เลย แบบก้มบ่ได้ เงยบ่ได้ ขยับไวบ่ได้แหม มันปวดตึบๆๆ อะ โอ้ย ปวดตาด้วย แบบมันตาแพ้รังสี แล้วแบบรังสีจากแดดคือเปรี้ยง แล้วอยู่ดีแดดก็จ้าปัก แล้วอยู่ดีๆ มันก็เบาลง แล้วแบบกะตับ